สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องสบายสบาย Style คนพลัดถิ่น ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีสินค้าใหม่ๆ เข้ามาเราก็จะได้มานำเสนอท่าน จะได้มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีรถ ที่จะนำเสนอก็คือมีรถเข้ามาใหม่ประมูลจากส่วนราชการนะครับ อีซูซุ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรง แอร์เย็น พวงมาลัย power ไฟตาเพชรนะครับ ไฟตาเพชร แล้วก็ สีสวย รถสภาพดีสีสวย เดี๋ยวผมจะพา เดินชมภายนอกนะครับ เดินเดินเดินชมรอบๆคัน อ่า รถคันนี้ประมูลจากส่วนราชการนะฮะสภาพดีมากดีมากคันนี้ดีมากนะครับ อ่าภายในก็สวย สำหรับรถคันนี้ จอดอยู่ที่ หน้าโรงเรียน บ้านปลักไม้ดำ อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ รถคันนี้จอดจอดอยู่ที่ หน้าโรงเรียน ปลักไม้ดำอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ รถคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ไมล์ก็ถือว่าไม่เยอะไม่มากนะครับไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป ก็ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ สนใจนะครับสนใจรถคันนี้ ผมก็จะเปิดราคาอยู่ที่ สามแสน บาทครับ สามแสน บาทครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบโทรเลยนะครับเพราะว่ารถ ของเฮียสุชาตินี่ มาเร็วไปเร็ว มาเร็วไปเร็วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรีบโทรเลยนะครับเน้นโทรเน้นโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ครับเป็นรถที่สภาพดีสวยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ ให้รีบโทรเลยเน้นโทรนะครับเน้นโทร เฮียสุชาติจะรับสายท่านตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง เสียงเครื่องกันนะครับเครื่องไม่ไอไม่ดันนะครับ ครับเครื่องก็นิ่มๆนะครับเครื่องนี้นิ่มๆครับผม
คันนี้แอร์เย็นนะครับ ไมล์วิ่งหนึ่งแสนเก้าหมื่น ห้าพัน เครื่องยังแน่นอยู่ครับ พวงมาลัย power มือโฮ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่นนะครับ ถ้ามีสินค้าดีๆเราจะ มานำเสนอ ท่านอีกในครั้งต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ